สวัสดีค่ะ ช่อง Ari Night Story วันนี้เรากลับมากับหัวข้อ เขากำลังคิดและรู้สึกยังไงกับเรา วันนี้เรามาให้เลือกรูปที่เราทำบนปกคลิปนะ ไม่ใช่ให้เลือกจากไพ่ของเรา เพราะว่าเราไม่ได้ ใช้เป็นแบบทีละกองทีละกองแล้ว เราใช้แค่ ไพ่สำรับเดียวแล้วก็เปิดทุกกองเลยอะไรอย่างนี้ โอเค งั้นเรามาสำหรับคนที่เลือก รูป เค้กส้มกองคนกองที่หนึ่งเนาะ เราตีซะว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งอะความสัมพันธ์อะน่าจะเป็นฟีลแบบ แอบรักแอบชอบ ชอบเขาชอบแอบมองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุยคุยกันแต่ยังไม่ชัดเจน สงสัยในการกระทำ หรือเป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งที่เราก็อ่านได้เหมือนกันอะ คือเหมือนกับว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ ดันไปมีความรู้สึกให้กับคนคนนั้น หรือมีคนมารู้สึกกับเราแบบนั้นก็ได้ แล้วคือมันอยู่ในสภาวะที่แบบว่า อยากจะคุยอยากจะเคลียร์ว่าจะเอายังไงต่อเงี้ย อาจจะเป็นแบบสภาวะที่แบบว่าอยากที่จะ เดินหน้าไปต่อแล้ว อาจจะไม่ได้อยากอยู่ในสถานะอย่างนี้ เหมือนแบบจะเลือกใครก็ทำสักทีอะไรประมาณนั้นน่ะ โอเค งั้นเราจะมาดูว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง เขาคนนั้นกำลังคิดและรู้สึกยังไง กับ ชาวกองที่หนึ่ง เอาจริงมันก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นชัดเจนนะว่า เขากำลังอยู่ในช่วงที่แบบ คิดตัดสินใจ คือเขาก็มี มีความคิดแล้วก็ในใจเขาอะ คือเมื่อกี้เราบอกนะว่ามันมีสองทาง คือถ้าหากเป็นกรณีแรกที่ว่าเป็นการที่แอบชอบแอบรักหรือคุยคุยกันอยู่ แต่ว่ายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนอะ คือมันกำลังอยู่ในช่วงของ ที่ว่าเขากำลังคิดและอยากที่จะเลือกว่าจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ไหม อยากจะไปต่อไหม ซึ่งแนวโน้มตอนนี้ของเขาอ่ะมันยังมันกำลังอยู่ในช่วงกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะเอายังไงต่อ เขายังไม่ได้ตัดสินใจแบบแน่ๆแน่นอนว่าแบบ เร็วๆนี้เขาจะเข้ามา เขาพยายามที่จะแบบว่า ไม่หยิบมันมาใส่ใจมากๆอ่ะ คือพยายามที่จะอยู่อย่างนี้ไปก่อน ชิวๆไปก่อนอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถามบอกว่าเขากำลังคิดแล้วรู้สึกยังไง เขามีอยู่แหละ ความคิดที่อยากที่จะเข้ามาจริงจัง อยากจะชัดเจน อยากจะพูด อยากจะบอกอะ คือเขามีอยู่ อยากจะรู้จักเราให้มากกว่านี้ อยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะ มีโมเมนต์ดีๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เขามีอยู่ แต่ถามว่า ก็ ถ้าหากเป็นอีกกรณีหนึ่งอะ กรณีที่แบบว่าเขามีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าเรามีอย่างเงี้ย คือนั่นแหละสาเหตุที่เขายังแบบต้องชั่งน้ำหนัก ยังไม่สามารถเข้ามาได้อะ มันก็ ก็นะ ก็รู้กันอยู่ แต่ถ้าเป็นกรณีที่แบบว่าแค่แอบชอบเฉยๆ อย่างนั้นเราจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึง แค่กำลังคิด แค่ยังลังเล ทำไมถึงแบบ ไม่คิดที่จะทำอะไรต่อสักที คิดว่าเราก็คงจะร้อนใจอะเนาะ เขารู้สึกว่ามันเร็วไป เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่มัน ที่มันดี ที่มันเหมาะที่จะแบบ เดินหน้าความสัมพันธ์อะ บางทีเรากับเขาอาจจะเพิ่งคุยกันได้ไม่เท่าไหร่ก็ได้นะ คือเขามองว่า มันอาจจะ ไปเหมือนคนเก่าๆในอดีตกับการที่แบบว่าทุกอย่างมันเริ่มมาเร็ว แล้วมันก็จบลงอย่างรวดเร็วอะ แบบว่าเขาต้องการอะไรที่มันแบบชัวร์ก่อน มั่นคงก่อน ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามอะไรประมาณนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าหากว่าเวลามันผ่านไปอะ เขาก็ เอาจริงๆให้มัน confirm นะว่าถ้าหากเวลาผ่านไปอะ เขาจะมี การที่แบบอยากจะชัดเจน อยากที่จะประกาศ อยากที่จะบอกอะไรสักอย่างอย่างเป็นทางการแล้วว่า เออ ตัวเขาอะเลิกเราและอยากที่จะไปต่อกับเรานะ อยู่ที่ว่าเราจะแบบอดทนรอจนถึงตอนนั้นได้ไหมอะ อืม โอเค งั้นเรามา รู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองตอนนี้เหมือนกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็แบบ รักกันมากหลงมาก คือ แต่ทำไมมันขึ้นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าฝังลึกอยู่ในจิตใจเราอะ คือ เราจะชอบแบบคิดถึงเขาบ่อยๆ ตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่ทำอะไรบ้าง คือจากที่ผ่านมาเราอาจจะเคยรักใครมามากมายหลายคนชอบใครมาก็หลายคนเนาะ แต่เหมือนกับว่าไม่เคยมีคนไหนเลยที่ทำให้เราแบบว่า หลงพร่ำเพ้อ จินตนาการคิดมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าโมเมนต์ โมเมนต์เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันน่ะ ก็ทำให้เราแบบเก็บเอามายิ้มในแต่ละวันได้เสมอเลย แต่ว่ามันก็ยังมีเหมือนความรู้สึกที่แบบบางคู่เนาะ มันขึ้นนะว่าแบบคบกันมานานแล้ว แต่ว่ามันยังรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นคู่ที่เพิ่งจะคบกันได้แบบเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนความหวานมันไม่เคยที่จะลดลงไป มันมี รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความแตกต่างด้วยอะแล้วก็เหมือนความสัมพันธ์มันนิ่งๆไหม คือเรารู้สึกอะว่ามันเป็นคู่ที่แบบเหมือนโชคชะตาพาให้มาเจอกันอะไรเงี้ยเหมือนพรหมลิขิตเหมือนมาเจอกันในจังหวะที่มันถูกที่มันเหมาะที่มันควรอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกหลงเขามาก ความสัมพันธ์นี้ก็อยากจะให้พัฒนา เราก็เลยเหมือนมาถามมั้งแต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันนิ่งๆอะเราก็เลยเริ่มแบบอยากที่จะรู้ว่ามันมีเราคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกแบบนี้คิดอย่างนี้ ปกตินะถ้าหากมีใครสักคนที่แบบว่าทำให้เราโกรธหรือว่าทำบางอย่างที่เราไม่ชอบอะเราอาจจะโกรธนานมากหงุดหงิดมากไม่อยากไปต่อแล้วช่างมันเถอะช่างแม่งอะไรเงี้ยแต่พอเป็นกับคนเนี้ยเขาดันเหมือนมีวิธีการมีการกระทำหรือมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันก็เป็นแค่เรื่องแค่นี้เองอะแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนทำให้เรากลายเป็นคนที่เหมือนดีขึ้นอะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ก็ได้ ทีนี้เราก็เลยอยากจะมารู้ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงเนาะ ก็อยากจะบอกคำหนึ่งว่า เราไม่ได้คิดไปเองว่าเขาชอบเรา คือเขาชอบเราอยู่จริงๆนั่นแหละ แต่ว่านะ คือเขาอาจจะไม่ได้แสดงออก เขาอาจจะดูนิ่งๆ เงียบๆ ดูเหมือนคนชิลๆ ไม่คิดอะไรมาก ไม่แสดงออกอะไรเลย นิ่งเกิน จนเราแบบว่า เออ เราคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คือเขาก็เก็บอาการพอสมควรเลย แล้วเขาคิดอะไรอยู่เหรอ คือเขาก็แบบชอบวนคิดเหมือนเราอะ ชอบคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีด้วยกัน ไม่ว่าจะแบบคุยกันแล้วมันคลิก คุยกันแล้วมันใช่ เราชอบแบบว่า ไม่รู้นะว่ามันเป็นการกระทำแบบไหนอะ แต่มันอาจจะเป็นแบบความเป็นตัวตนบางอย่างของเราอะที่เราเป็น แล้วเขาเคยคิดมาก่อนว่าเขาก็คงจะอยู่กับคนแบบนี้ไม่ได้ คงไม่คาดคิดว่าจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งที่มันมีเข้ามาเนาะ แล้วมันเหมือนผิดไปจากที่เขาคาดอะว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะชอบคนแบบนี้ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ากับคนแบบนี้ได้อะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนกับว่าวนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นตัวตนจริงๆของเราอะ อย่างเช่นนะ เราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าซุ่มซ่ามอย่างเงี้ย ซึ่งปกติเขาอาจจะเคยเห็นคนซุ่มซ่ามมาก่อน แล้วเขาก็รู้สึกรำคาญ รู้สึกหงุดหงิด หรือว่าเฉยๆว่าไปแล้วแต่ แต่พอมันกลายเป็นเราอะ เขาดันรู้สึกว่าเออการกระทำของเรามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะชอบวนคิด แล้วเขาก็แอบเขินแอบยิ้มแอบขำ นึกถึงแล้วมันมีความสุขอะไรประมาณนั้นอะ เขาอะเป็นบ่อยนะไอ้ความรู้สึกทำนองเนี้ย แต่เขาก็นั่นแหละ ส่วนใหญ่คือเขาจะชอบเก็บคิดอยู่คนเดียวในมุมของเขาเหมือนคนเป็น introvert อะ เหมือนมีความรู้สึกให้นะ แต่ว่าพยายามจะเก็บเงียบนิ่งๆเอาไว้ ไม่แสดงออก แต่ในใจเนี่ยก็คือแบบว่าคิดฝันพรรณนามั่วซั่วไปเยอะเลย แล้วก็พยายามที่จะแบบไม่เผยไม่แสดงมันออกมา อืม งั้นเรามาถามก่อนต่อดีกว่าว่าเออเขาทำไมเขาถึงแบบไม่ยอม ไม่ยอมเผยมันออกมาคือเขาจะเก็บอาการทำไมเออ เขาอยู่ในช่วงแบบว่าพักฟื้นอยู่ในช่วงที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเอาจริงมันมีหลายเหตุผลนะเนี่ยคือหนึ่งคือมันขึ้นว่าถ้าหากเขาคิดอยากจะจริงจังและมั่นคงอะไรกับใครอ่ะเขาอยากที่จะรอดูให้มันมั่นใจก่อนว่าแบบเออคนคนนี้อ่ะเหมาะที่จะไปต่อจริงๆเขาไม่อยากที่จะมาเริ่มแล้วก็ทำร้ายทั้งเขาทั้งเราอ่ะไม่อยากที่จะต้องมาเสียใจอะไรประมาณเนี้ยเอออันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง ที่หนึ่งเออ ส่วนเหตุผลข้อที่สอง คือมันขึ้นเหมือนกับว่าเวลาที่เขาคิดอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์อ่ะเขาก็แค่อยากจะหาใครสักคนที่เป็นคนสุดท้ายคนที่เขาแบบลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือมันก็ต้องรอบคอบก่อนเนาะ ก่อนที่มันจะไปถึงขั้นนั้นอ่ะ แต่คือในตอนนี้คือขอพักก่อนและอีกอันนึงก็คือว่ามันขึ้นเหมือนกับว่าเขาเหนื่อยอ่ะเขาแบบอาจจะเคยเสียใจผิดหวังกับเรื่องความรักมาเขาอาจจะแบบเนี่ยมี mindset แบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจก่อนหน้าเนี่ยแล้วเขาคิดที่อยากที่จะให้คนคนนั้นเป็นคนสุดท้ายอ่ะแต่พอถึงเวลาความพยายามที่ทำไปเหมือนกับว่ามันไม่เห็นผลอะไรประมาณนั้นอ่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าเหนื่อยไม่อยากที่จะพยายามอะไรในตอนนี้ อืมก็คือ เลยเป็นสาเหตุที่เขาเก็บอาการเพราะว่าถ้าหากเขามาแสดงออกตรงๆเนาะว่าเขารู้สึกชอบเรายังไงกับเราเงี้ยเราอาจจะเริ่มคาดหวังในการกระทำบางอย่างของเขาอะแล้วคือเขาอะอยู่ในช่วงที่แบบยังไม่อยากที่จะพยายามยังเหนื่อยอยู่ประมาณนั้นแต่ถามว่าเขารู้สึกดีไหมชอบเราไหมก็ชอบแหละ ดูดูอยู่ อ่ะโอเคจบแล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เรามาสำหรับคนที่เลือกกองที่สาม ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามความรู้สึกด้วย รู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันมากอาจจะด้วยเรื่องของอายุหรือเรื่องของความคิดก็ได้ หรือเรื่องของแบบภายนอกก็ได้นะจริงๆอ่ะ คือมันขึ้นเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์แบบนี้ เหมือนมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะชอบชอบทำให้อีกคนนึงเสียใจโดยไม่รู้ตัวเหรอ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคน คิดไปเองกับคนไม่พูดมาอยู่ด้วยกันอะ คือเหมือนกับว่าเราน้อยใจเรื่องนี้อยู่แต่เขาไม่รู้เรารู้สึกแบบนี้อยู่แต่เขาไม่เห็น มันเหมือนกับว่ามันมีความแตกต่างกันมากๆอะแล้วมันก็เลยทำให้คุยกันแล้วแบบไม่ค่อยเข้าใจคือมันมีสิ่งที่แบบว่ามันคลิกมันใช่มันมีอยู่สิ่งที่แบบว่ามันเข้ากันได้ แต่ว่าไอ้ส่วนที่แบบว่ามันไม่เข้าใจอะมันก็มีอยู่เหมือนกันแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหนื่อยๆนะ คือเหมือนกับว่าอยากจะยื้อเอาไว้ให้อยู่กับตัว แต่ว่าพออยู่ไปก็เหนื่อย อยากจะวาดฝันให้ไปต่อไปจนถึงอนาคต เพราะว่าแบบไม่เคยมีใครที่ทำให้รู้สึกได้ขนาดนี้ ไม่ว่าเขาจะทำให้เราเสียใจน้อยใจกี่ครั้ง เราก็จะให้อภัยแล้วก็กลับมาฮึดมาลุกขึ้นสู้ อยากที่จะไปต่อ แต่ว่าเราก็อยู่ในสภาวะที่แบบ เก็บซ่อนความทุกข์ความเศร้าเอาไว้อะ เออ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วเขากำลังคิดและ รู้สึกยังไง แนวโน้มมันก็ เอาจริงๆอยากจะพูดจริงๆเลยว่า ความจริงคือเขาก็รู้สึกชอบเรารักเราเหมือนที่เรารู้สึกกับเขานั่นแหละแต่ว่า อาจจะด้วยแบบการกระทำไหมอ่ะคือ คือมันขึ้นเหมือนกับว่าเขาอ่ะ เก็บบางอย่างไว้กับตัวเขาเองซึ่งไอ้บางอย่างที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นนะก็มันเหมือนกับว่าเขาอะคอยสังเกตคอยจับตาดูคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาแต่บางทีคืออาจจะด้วยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าความแตกต่างของเรากับเขาอะมันมีเยอะ จากที่เราเห็นตอนแรกอะคือมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างอาจจะด้วย mindset หรือความคิดหรือสิ่งที่เติบโตมาหรือภาระหน้าที่อะไรก็แล้วแต่คือมันแตกต่างกันเยอะมากแล้วเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมเขาถึงไม่แคร์เราไม่รักเราไม่ชอบเราเลยแต่ในความเป็นจริงก็คือเขาแคร์เขาชอบเขารักแล้วเขาก็สังเกตเราอยู่ แล้วเขาอะก็มีความจริงจังกับเรา อยากที่จะแบบมาเริ่มพัฒนาแล้วเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรแต่ว่า คือนะคือแบบความด้วยความแตกต่างอะเนาะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็แค่แก้แบบนี้ก็จบแล้วทำไมเขาถึงไม่ทำ แต่ก็เราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคนบางคนเขาเจออะไรมาบ้างในชีวิตอะ ที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อะ ถามว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่คือเขากำลังคิดว่าแบบ อยากที่จะ จัดการความสัมพันธ์นี้สักทีอยากที่จะเลือกเส้นทางสักทีว่าอยากที่จะเปลี่ยนมันอะคือถ้าหากตอนนี้ความสัมพันธ์มันคลุมเครืออึดอัด มีปัญหาอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยคือเขาก็อยากที่จะแบบ เลือกแล้วอยากที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วแต่ว่ามันยังติดอยู่ตรงที่ว่าเขายังกลัวยังคิดยังคิดมาก เขาเป็นคนที่แบบว่าคิดเยอะมากอะอยากจะจัดการทุกอย่างให้ออกมา perfect อะ เขาเองก็แบบไม่ได้ชอบสภาวะสถานะอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้หรอกเขาก็เริ่มจะอึดอัดทนไม่ไหวแล้วมันไม่ใช่แค่เราอืม เขากำลังคิดอะไรอยู่ คือเขาแบบมีความคิดมากมายอยู่ในหัวเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบการกลับมาง้อ การกลับมาเคลียร์ การกลับมาคืนดี การพาไปเที่ยว การพูดคำหวานๆโรแมนติก แต่คือแบบว่าเขาอาจจะคิดได้เยอะอะ จนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดี คือมันขึ้นบอกว่า แล้วถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการที่เขาอยากจะชัดเจน อยากจะเดินหน้า อยากจะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทันทีที่เขาตัดสินใจได้อะ เขาจะ ทำแบบ รวดเร็วเลย ทำแบบว่า เราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าเขายังลังเล เขาก็เลยเอาตัวเองไปโฟกัสกับอย่างอื่นเพื่อไม่ให้ตัวเขาเองฟุ้งซ่าน แต่ว่าไม่ว่าเขาจะทำยังไง เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาคิดอยู่ดี แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เขา อยากที่จะ เดินเข้ามาทำอะไรสักอย่างอยู่ดี คือคิดว่าเขาไม่น่าจะวนอยู่ในลูปนี้อีกนานหรอก เผื่อจะมีเวลาขึ้นนะ เรามาถามหน่อยว่าคนที่เลือกกองคนคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย หลังจากที่เขาแบบอ่ะเขาจะคิดได้แล้วก็ลงมือ ทำในสิ่งที่เขาคิดเมื่อไหร่ เก้า เราขึ้นเลขเก้าก็อ่ะเก้าวันเก้าสัปดาห์ วันที่เก้าอีกเก้าวัน ประมาณนี้แหละ โอเค วันนี้ไพ่วันนี้ก็จบแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามช่องเราแล้วก็ กดไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย